สวัสดีค่ะโค้ชแจ๊สนะคะวันนี้จะพาเด็กๆไป warm up กันค่ะวันนี้เราอยู่กับน้องแจ๊สค่ะแล้วก็น้องคลิกฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นน้องเจเจแล้วก็น้องเพลค่ะ ค่ะสำหรับการ warm up นะคะจะช่วยให้ร่างกายเรานะคะพร้อมสำหรับการออกกำลังกายและนอกจากนี้นะคะยังช่วยลดการบาดเจ็บด้วยค่ะ สำหรับการ warm up วันนี้นะคะจะมีทั้งหมดห้าท่าค่ะท่าแรกค่ะเอายกมือนะคะแตะสะบัก เริ่มอย่างนี้นะคะโอเคเราไปทางด้านขวาก่อนนะคะไปค่ะสักสิบครั้งไปหนึ่ง ไป สอง ซ้ายไปสามไป สี่ ไป ห้าโอเค อีกสี่ครั้ง ไป สามครั้งไป สองครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้าย เยี่ยมมากค่ะท่าต่อไปนะคะเป็นท่าหมุนเอวค่ะกางขาออกเล็กน้อยเราจะหมุนไปทางขวาก่อนแล้วก็จะหมุนมาทางซ้ายข้างละสิบครั้งนะคะอ่ะพร้อมกางขาเอามือจับไปที่เอวค่ะไปค่ะข้างขวาหนึ่ง สองกว้างๆเลยนะคะสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะหมุนกลับมาด้วยฝั่งซ้ายไปค่ะห้า สี่ สาม สองแล้วก็ครั้งสุดท้ายเยี่ยมมากค่ะต่อไปท่าที่สามค่ะเดี๋ยวเรามาก้มตัวกันนะคะ ก็จะเริ่มจากกลางขานะคะเอามือกอดไว้ที่หน้าอกก็ได้ค่ะแล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้านะคะแล้วก็เบลส์นิดหนึ่งค่ะ โอเค แล้วก็พร้อมกับแกว่งมือซ้ายขวา แล้วก็แกว่งมือขึ้นบนลงล่างอย่างนี้นะคะอ่ะเตรียมพร้อมห้าสี่สามสองหนึ่งไปค่ะก้มลงไปเบาสักห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะแกว่งแขนขวาซ้ายไปค่ะสิบครั้งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะแกว่งแขนขึ้นบนลงล่างไปค่ะห้าสี่สามสองหนึ่งโอเคเยี่ยมมากค่ะต่อไปท่าหมุนเข่าค่ะเราจะทำเท้าชิดกันนะคะหมุนไปทางด้านขวาก่อนแล้วกลับมาทางด้านซ้ายอ่ะพร้อมนะคะห้าสี่สามสองหนึ่งไปกันค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบอ่ะหมุนกลับมาอีกทางหนึ่งซ้าย เจ็ดแปด โอเคอ่ะต่อไปท่าสุดท้ายค่ะเป็นท่ายกก้นนะคะเราจะเริ่มกันที่ท่าแพลงค์ค่ะ แล้วก็เอาสะโพกลงไปด้านล่างแล้วก็ผลักสะโพกขึ้นไปสูงๆนะคะอ่ะเตรียมพร้อมห้าสี่สามสองหนึ่งไปกันค่ะลงข้างล่างก่อนแล้วก็ขึ้นข้างบน หนึ่ง ไปลงไปข้างล่างขึ้นข้างบนสองลงไปข้างล่างขึ้นไปข้างบน สามข้างล่าง ข้างบนสี่อีกสองครั้งไปค่ะ ห้าครั้งสุดท้าย เยี่ยมมากค่ะ โอเคจบแล้วรู้สึก warm ขึ้นนิดนึงไหมคะอุ่นๆร่างกายอุ่นๆค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ warm up นะคะนอกจากนี้นะคะเรายังมีคลิปวิดีโอออกกำลังกายอื่นๆอีกเยอะแยะนะคะอย่าลืมไปติดตามชมกันค่ะขอบคุณค่ะ